ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ เครื่องตัดเครื่องนี้นะครับ ผมกำลังอยู่ในขั้นทดลองนะครับ บางคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าตัด สี่สิบห้า ได้ไหม สี่สิบห้า ได้นะครับ เพียงแต่ผมจะทำเป็นจิ๊กตัวนี้นะครับ วางตรงนี้แล้วก็หมุนน็อตใส่ เวลาคุณจะทำ สี่สิบห้า คุณก็แค่ ย้ายตรงมา สี่สิบห้า แล้วก็หมุนตรงนี้มาแค่นั้น รอดูนะครับผมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม โอเคแล้วผมทำมาตัดอลูมิเนียมก็ต้องตัดอลูมิเนียมนะครับ นะฮะอันนี้เป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดตัดได้นะครับ และปุ่มนี้นะครับสองปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มตัด ปุ่มนี้เป็นปุ่มเซตนะครับ เวลาคุณเริ่มต้นทุกครั้งนะครับ คุณต้องเซตตัวนี้ อย่างเช่น อย่างเช่น เวลาคุณปิดเครื่องไป เครื่องมันไปอยู่ที่อื่น อ่ะมันไปอยู่ตรงนี้ มันไปอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ สมมติถ้า คุณตั้งกินไว้ มันก็จะมาชนตรงนี้นะครับ ทุกครั้งอ่ะ ผมจะขีดไว้ให้ เวลาต้องให้มันเซตขึ้นตรงนี้ทุกครั้งนะครับ เนี่ย เนี่ย ให้มันอยู่ตรงนี้ทุกครั้ง นะครับ เห็นไหมฮะ ให้มันอยู่ตรงนี้ทุกครั้ง เดี๋ยวเราจะขีดไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้ แล้วก็ค่อยให้มันเดินกินตรงนี้เห็นไหมฮะ กดปุ่มนี้เลย นะฮะ มันจะเดินกินอย่างนี้เลยนะครับ สักพักมันก็จะ กินแล้วพอเกิดหนึ่งวินาทีมันก็จะกลับคืนนะครับ เห็นไหมครับ ตืบวันนี้ผมจะมาทดลองตัดตัว ขวางล่างนะครับ กับขวางบนบานสวิงนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะเอาตัวขวางนี่ก่อนนะครับ เอา เดี๋ยวนะครับเออ ผมขอล็อกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นปุ่มเซตนะครับ เซตไปข้างหน้าเซตถอยหลังนะครับ ก่อนเริ่มงานทุกครั้งนะครับ เนี่ย ก่อนเริ่มงานทุกครั้ง โอเคนะครับ อ่ะผมจะเปิดเครื่องให้มันกินแล้วครับ อ่าโอเคนะครับผม ลองดูนะครับ กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มาที่เดิม